ที่นี่น่าจะ
ไม่กุศลชาว สองคน
น้องไม่กวยเจียวห้าเตียงเพื่อนเนี่ย เรียนหน่อยแค่
มันลายแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ ย่างนะมันอยู่
ลืมแล้วไปขายของหลายปีด้วยแล้วก็มานี่มาหลายปีไม่ได้
มาแต่ละอ่อนกัน เด็ก
ๆแต่ก็รุ่นๆแหละแต่ก็
ที่มันแพงมากเลยนะ
อืม
มันอ้อยจริงเลย
ที่เราเข้าเฝ้าอ่ะว่าไงบ้างอะไร ใกล้สิ
เราไปรับเสด็จที่บ้าน
กระจก
ทำท่าดู
你光是那的，你就不做，你光是。
สามเมียนสามเมียน
อันนี้คือว่า ดูอันนี้เป็นยู อันนี้เป็น
เราไม่มีที่แกะลายเราได้เสือเขาก็จับมาเขาก็เอาเป็นลายหูเสืออันนี้เป็นหูเสืออันนี้เป็นตีนเสือ สมัยก่อนนะ
เสือ
เป็นหู
อันนี้เป็นหูเสือ
หูเสือ
ไปเป็นเป็นเสื้อก็ได้ตัดเป็นเสื้อ
แล้ว
ที่ออกได้ไหมอ่ากลางออก
กางออก
แต่นี้ก็จะเป็น
เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวได้เลย ถ้าปักเป็นชิ้นชิ้นๆมา มันต้องทำด้วยมือทั้งหมด นะครับหรือเย็บด้วยมือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น
ใช่ อันนี้ก็
ถ้าใช้
ในส่วนของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ ก็เป็นน้ำพระทัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ที่ทรงห่วงใยทรงพระเมตตาต่อชาวไทยภูเขานะครับ แรกเริ่มเดิมทีโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ก็จากการที่พระองค์ท่านเสด็จที่ อำเภอคลองลานนะครับ และก็ทรงทราบว่ามีชาวไทยภูเขาที่ได้อพยพมาจากการ ราชการเองต้องการในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ภายหลังทรงทราบว่า ชาวไทยภูเขาดังกล่าวมีความเดือดร้อนเรื่องความเป็นอยู่การทำมาหากินนะครับ ก็ทรงดำริในการหาพื้นที่ให้เขาทำประโยชน์นะครับ ก็เลยมา ใช้พื้นที่ของบ้านอุดมทรัพย์ตำบลหินดาดอำเภอปางศิลาทองนะครับ แรกเริ่มเดิมทีก็จัดสรรให้พี่น้องเข้าทำประโยชน์ ในส่วนของที่ทำกินก็หนึ่งไร่สองงานนะครับ ส่วนของพื้นที่อยู่อาศัยก็หนึ่งงานนะครับ แล้วหลังจากนั้นพระองค์ท่านก็ทรงพระเมตตาในการส่งเสริมอาชีพนะครับ โดยการนำพี่น้องที่เป็นชาวไทยภูเขา อบรมในการฝึก